ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อผู้ใหญ่ต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อคืนวันจันทร์เนาะพี่น้องวันจันทร์ที่สิบสามตุลาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก ศูนย์ สาม เก้า สี่ ห้า หก ครับเลขล่างก็ออกเก้าสี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อผู้ใหญ่งวดที่ผ่านมากับเขาได้พี่น้องเด้อแต่ว่าเป็นตัวกลับนะครับ นี่นะครับ วันจันทร์ที่สิบสามตุลาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อผู้ใหญ่ บนล่างวิ่งลูดหกกับเจ็ดเน้นที่เจ็ดพี่น้อง เน้นที่เจ็ดมาหกเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าชุดวินพี่น้อง ชุดวินมีเบิดกุตัวเลยพี่น้อง ครับ เอาไผโศกไผมันพอแต้มก็ดีใจน้ำเนาะพี่น้องเนาะไผกลับตัวไว้ก็ดีโศกมันกันนะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับกับลาวพัฒนาพ่อผู้ใหญ่นะครับ ครับลาวพัฒนาพ่อผู้ใหญ่ ครับบนล่างวิ่งลูด ห้ากับหกนะครับ ห้ากับหกเน้นที่ห้านะครับ ชุดวินพี่น้อง สองสามเจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับ ครับจุดวินได้พี่น้องเนาะ ครับส่วนจับคู่ หกสอง ห้าสาม ศูนย์ห้านะครับ ศูนย์แปด สองแปด เก้าเจ็ดนะครับ ครับส่วนตัวเน้นพี่น้อง ครับ ครับเน้นหกสองห้าสามศูนย์ห้าพี่น้อง ครับเลขสามตัว ห้าหกสอง ห้าสามห้านะครับ เอามักสอบตัวเด็กกับพิจารณามุเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ครับวันพุธที่สิบห้าตุลาคมสองห้าหกแปดเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาพ่อผู้ใหญ่ บนล่างวิ่งรูดห้ากับหกเน้นที่ห้า ครับชุดวิ่นสองสามเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ครับหกสองห้าสามศูนย์ห้าศูนย์แปดสองแปดเก้าเจ็ดนะครับเนาะ อ่ะพอเตรียมก็เชเบิ่งก็ได้พี่น้องเด้อพอเพชรเป็นส่งมาให้นะครับ ครับสิบห้าตุลาคมหกแปดลาวพัฒนาวิ่ง ห้ากับหกเน้นที่ห้า ครับชุดวิ่นสองสามเจ็ดแปดเก้าศูนย์ หกสองห้าสามศูนย์ห้า ศูนย์แปดสองแปดเก้าเจ็ด ครับเลขสามตัวก็ห้าหกสองห้าสามห้านะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ ครับแล้วก็ขอขอบคุณพ่อผู้ใหญ่หลายๆ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปังอีก ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อแต้มนำนาคาม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม